อ่ะ กลับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับ ทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาเดี๋ยวนี้ก็มาต่อคลิป EP ที่2นะฮะเดี๋ยวเอาจากฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ขึ้นไปข้างหน้านะ คลิปที่แล้วก็อยู่ฝั่งข้างหลัง ข้างหลังก็เยอะอยู่ มารื้ออะไรดูรถเล็กรถใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มตัดแล้วครับ มีการทยอยตัดแล้วนะครับ มีเฟืองท้ายบิ๊กเอ็มนะฮะเฟืองท้ายทำสาลี่นะครับ เป็น5น็อต6น็อตมีหมดแล้วนะ ตอนนี้หม้อลมเบรกบิ๊กเอ็มนะฮะ เป็นดุมล้อนะฮะจงจานจ่ายของเครื่องยนต์นะฮะของรถเก๋งอันนี้ฮีโร่ครับ 2L นะฮะตัวนั้น Z นะครับ เครื่อง Z ก็มีนะฮะอะไรก็เริ่มถอดแล้วนะฮะพวงมลงหม้อน้ำนะฮะก็ลองมาดูครับพวงมาลัยของรถเล็กนะครับ เริ่มทยอยตัดแล้วนะครับ ถังน้ำมันนะนี่กระจกหน้าอย่างนี้ใครแตกก็มาดูครับ โทรสอบถามได้นะครับผม 0844055503 ครับผมเนี่ยมานี่เขากำลังตัดอยู่ช่วงล่าง KM ตัวนี้เลสรถโรงเรียนเพชรพองพันธ์กำลังตัดอันนั้น FD นะฮะตัวเดียวกันแหละกับคันคลิปก่อนนะครับนี่แต่หัวไม่สวยเครื่องดีเลยนะเกียร์ HO นะฮะกระบะเหล็ก แล้วก็รถตู้หัวจรวดเครื่อง 2L คัสซีนะฮะเบนซ์เบิ้ลลองมาโทรสอบถามนะครับ มีของรถเล็กรถใหญ่นะฮะบางทีก็ไม่มีนะครับ เพราะว่ารถประเทศไทยมีเยอะนะฮะแล้วก็คันนี้ครับนี่แต่งสวยๆนะฮะจิ๊กโกแยกลงสีเรามาโทรมาสอบถามได้ครับ HO 6C เทอร์โบอินเตอร์นะฮะภายนอกยังสวยภายในไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับอันนี้รีวิวไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์นี่ฮะ 6BD 6BF 6BG มีนะครับ 160 145 50 นี่ TD ตัวนี้เครื่องเกียร์นะครับ มีมาแล้วนะครับ เครื่องสวยๆเลยเกียร์ล็อกเปล่าเนี่ยไม่ใช่ อันนี้เกียร์ JCM นะฮะเกียร์ JCM นะอะไร TX มีนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถนี่คันสีแดงก็ยังอยู่ครับ 195 นะฮะตัวนี้ยังมีอยู่สีแสนสุขก็ปิดตำนานเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูฝั่งนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยลามมาข้างหน้าจบด้วยเครื่องยนต์ตอนท้ายนะยางตอนนี้ก็825ขอบ16พวก900พวกอะไรหมดนะตอนนี้นะครับหมดนี่ไซโคนนะยังอยู่นะครับเครื่องไซโคนตัวนี้หรือว่าล็อกกี้นี่ล็อกกี้สภาพสวยๆยังอยู่นะฮะอันนี้รีวิวไปหลายคลิปอยู่รถห้าง มือเดียวป้ายแดง แล้วก็ นี่ Honda City KM เครื่อง 110 อีซูซุนะ ตัวนี้ก็ยังอยู่นะฮะ Toyota Dyna ยังอยู่ รีวิวไปแล้ว นี่ไซโคนเครื่องหลายตัวเลยนะฮะ นี่ อันนี้ก็เป็นรถจอด 20 กว่าปีนะฮะ รถรอบเมืองนะฮะ ไซโคน ดัตสัน สี่ขอนะฮะ ไปเร็วๆหน่อย KS ครับ เฮ้ย ไม่ NKR ตัวนี้พร้อมใช้เลย ทะเบียนยังไม่ขาดนะครับ ตัวนี้มิยอ เฮ้ย ก็จะขาดแล้วนี่ 31 มิยอนี่ก็ขาดแล้วนะ ยังไม่ไปแจ้งจอดเลยนะครับคันนี้ รถโดยสารเก่าเครื่องดีกิ๊กเลย แต่เสียดายเป็นปั๊มไฟฟ้า <laughs> ปั๊มไฟฟ้าคนไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ มันไม่ค่อยแรง แต่ประหยัดนะฮะ ไมตี้ครับ แยกอะไหล่หมดนะครับ นี่รถโรงเรียนแอร์คันนี้รีวิวไปแล้ว รถดัม NKR หัวการ์ตูนห้างแท้ รถบัส 7 เมตรนะฮะ ลิเกยอดอร่อย ยังอยู่ นู่นแมคโครก็ยังอยู่นะฮะ นี่ตัวนี้เป็นเครื่อง WO 6D เป็นลม เอาลมดันนะ เบรกทิฟฟี่นะตัวนี้นะ ใครหาอยู่นะฮะ ไม่มีใบคุมนะตัวนี้ แต่ WO 6E ที่ข้างหลังนะมีใบคุมนะครับ นี่นครสวรรค์โกรกพระ ช่วงล่าง F ด้วยนะฮะ นี่แมคโครครับ นี่ทำงานได้อยู่นะครับ แต่ตัวเดินข้างหนึ่งจะช้า เครื่อง EH 700ด้วยนะครับ ตัวนี้แมคโครรุ่นไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว <laughs> โอมาสู่รุ่น 2 หรือ 3 อะไรไม่รู้นะครับจำไม่ได้ครับอ่ะใครหาอยู่นี่มงกงมุงกีนี่ทางนี้หน้าตามันก็จะประมาณนี้ครับ รถนี่ยอดอร่อยนี่สวยทรงนี้สวยมากเลยเสียดายแต่ทะเบียนไม่มีนะฮะมีทะเบียนแต่มันน่าจะยกตู้มาแล้วมันยังไม่ได้ลงเขียนแบบ แล้วก็หมายเลขเครื่องไม่ตรงทะเบียนขาดหลายปีนะครับ ตัวนี้นี่รถบัสแฮอ๋อส่วนฝั่งนี้จะเป็นรถเล็กนะครับ รถเล็ก รถเก๋งเอ้าทำไมมันโล่งจังไปไหนหมดนะฮะสามห่วงก็มีบิ๊กเอ็มก็มีนะอะไรไทเกอร์ก็มีแชมป์ก็มีนะฮะก็มีหลายคันอยู่รถเก๋งก็รับซื้อทั่วประเทศนะครับ แต่ถ้าเป็นรถเล็กนี่น่าจะถ้ามันไกลก็ต้องรับซื้อเหมือนเดิมครับ ผมมีสาขามีพรรคพวกเยอะนะฮะก็ลองมาดูนี่เครื่องตัวนี้สวยๆเลย 2L นะนี่ตัวนี้เป็น 2L ไมตี้เครื่องไมตี้ 2L แต่มันเป็นโฉมไทเกอร์นะครับ มาข้างใน บ้าง นะฮะ เครื่องนะครับ มี WOCD 6BD เกียร์ล็อกมีแล้วนะ 6ไอ 4BG เฮ้ยไม่ใช่ 4FG 4 อะไรโอ้ เครื่องนี่เยอะนะครับตัวนี้ 4HG นะ130นะ 6BD นี่สวยๆเลย นี่เกียร์ล็อกตัวนี้สวยๆเลยนะตัวนี้เหลือลูกเดียว นะครับ 6BG ตัวนี้เป็นลมดูดนี่185กองคู่นะตัวนี้ แล้วก็เทอร์โบตัวนี้นะครับ EP 100 PE 100ครับ PE 6โอ้ สับสน ฮะ PE 6ตัวนี้ นี่น่าจะเป็นรถดำมาก่อนมั้งนี่มีเกียร์ฝากด้วยเห็นไหม นะฮะ
320ได้บ่
ก็มีหลายอันอยู่ นะนี่
320ให้บ่ให้เขาเอา320
6BF แล้วก็ EH EC 100นะครับตัวนี้ แล้วก็มี <laughs> ได้แล้วของผมได้แล้ว ครับผม
320แม่ให้เขาบ่ให้
ครับ
320ไป330ไปให้เขาแล้วล่ะ
<laughs> อ่ะ
ไปบ่ได้ก็บ่ได้ขายแล้ว
เครื่อง PE 100เอ้ย PE 6สวยๆ
นิสสัน
ครับ
หลายเลยครับ
ฮะ
หลาย
บ่แพงหรอกอันนี้
ครับ
นี่100ตัวนี้210ตัวนี้210นะครับเบนซ์210เครื่องดีๆเลย นะฮะ
น็อตขันสะดือเจ้าเบอร์ไหน
6BB ตัวนี้เป็น HO 76C JO 5C ตัวนี้นะฮะ เป็นบล็อกโตโยต้านะครับ ปั๊ม power ทำไมมันต่างกัน นะฮะ นี่ WO นะครับมี 2-3 ตัว 6BF 6BD PE 6 EH 700แล้วก็ PD นะฮะมี ตัวนี้ สอบถามกันได้ครับนะฮะเครื่องมาดูชมได้ครับที่ร้านนะฮะ ช่วงนี้ก็ยังมี ส่วนตัวนี้ปั๊มลมนะครับปั๊มลมแปลงสายพานยังมีเยอะๆนะครับมีเยอะเดี๋ยวนี่สั่งมา40ตัวก็จะหมดแล้วนะฮะก็จะหมด1 2 3 4 9 12เหลือ15อันนะฮะแล้วก็น้ำยาล้างเครื่องมาวินนะครับ ของตัวนี้มี จัดส่ง เก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีบวกเพิ่มนะครับตัวนี้ก็อันนี้ 5,500 อันนั้นก็530นะครับ5ลิตรนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วนะฮะ ก็ลองมาดูนะครับ มี เดี๋ยวหมดก็สั่งมาใหม่ครับตรงนี้ กำไรไม่เยอะครับของใหม่ นะฮะไม่เหมือนของถอดถ้าของถอดเนี่ย มันลดราคากันได้อยู่ครับผมแล้วแต่เราจะเรียกเอานะฮะ นี่เกียร์มิซูตัวนี้ เกียร์มิซูออกจากรถดำนะครับตัวนี้ นี่ฮะไม่รู้เกียร์มิซูรุ่นไหนนะหัวหมูใหญ่ๆเลย นี่เกียร์120 100ตัวนี้ ไปครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้อัปเดตคร่าวๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายนะครับผมคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ